มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแปลกๆกันค่ะนี่หมวกนี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
อ่าสี่พันค่ะ
สี่พันเหรอคะมาเยอะมากเลยค่ะพี่ๆมีหลายรุ่นมากเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถทักมาได้เพจ เค ยู เอ็ม ได้เลยนะคะพี่คะ
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแปลกๆกันค่ะนี่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับคนข้างล่างกันเลยมาดูกัน ไม่แปลกหรอกมันคือหมวกลู่ลมค่ะพี่ เดี๋ยวไปดูกันมันมีหลายอันมากเลยต้องรีบหน่อยพี่ปุ้ยคะอันนี้คือเราเอามาขายหรือว่ายังไงคะไอ้หมวกตรงนี้
อ๋อขายได้ค่ะขายขายค่ะ
ขายอันนี้คือเขาลงเอามาลงใช่ไหมคะเป็นของเราหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะของเราหมดเลยค่ะ
ของเราหมดเลยอ่ะขาย
ลูกค้าสนใจใบไหนติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลย หมวกนี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
อ่าสี่พันค่ะ
สี่พันเหรอคะ
ถ้าเป็นหมวกใหม่เก้าพันกับหมื่นหนึ่งนะคะ พอเป็นมือสองที่เราถอดลงก็จะเหลือใบละสี่พัน
อ๋อ
ลูกค้าเข้ามาดูได้
แต่ถ้าเป็นแบบใหม่เลยจะเป็น
หนึ่งหมื่นกับเก้าพันประมาณ
หนึ่งหมื่นกับเก้าพันอันนี้ก็จะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าอาจจะอันนี้มีอันนี้คือขายในตามสภาพเลยหรือว่ามีทำส่วนไหนไหมคะ
อ๋อตามสภาพค่ะ
ตามสภาพ
แต่ถ้าลูกค้าจะอยากให้เก็บสีใหม่ก็ลองเข้ามาดูแล้วก็คุยกันได้อีกรอบหนึ่งเลย
อ๋อไอ้ตรงนี้ก็คือเราขายตามสภาพนะคะพี่แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากให้อ่าเก็บสีเก็บงานก็มาคุยกันได้ค่ะ โอ้มาเยอะมากเลยค่ะพี่ๆมีหลายรุ่นมากเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถทักมาได้เพจ เค ยู เอ็ม ได้เลยนะคะพี่คะหลายรุ่นหลายองค์ประกอบมากเลยค่ะพี่ อ่า นี่ก็คือขนมาลงอยู่นะคะ ว้าวว้าว อ่า อ่ะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือจะมีบางส่วนเอาไปเก็บงานด้วยแต่มีบางส่วนที่เราขายตามสภาพนะคะถ้าพี่คนไหนสนใจทักมาได้ที่เพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองหรือโทรได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์